สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel อยู่แล้วเนาะค่ะ เป็นไดเนี่ยคะพี่น้องจ๋าอ่ามีความสุขดีบ่ดูแลสุขภาพกันแน่เด้อจ้าเด้อเปรี้ยวเองก็มีความสุขค่ะ สุขภาพก็แข็งแรงแล้วก็ตอนนี้ก็หลังจากที่ไปเข้ายิมออกกำลังกายมาทั้งหมดสามอาทิตย์พี่น้อง สุขภาพเปรี้ยวก็เปลี่ยนไปค่ะ แล้วก็ เริ่มมาสุขภาพแข็งแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะฟื้นฟูสุขภาพค่ะพี่น้อง คือช่วงที่โรคมาหลายๆพี่น้องเปรี้ยวก็ บ่ค่อยได้ออกกำลังกายยอมรับเลยนะคะ ก็จะ ก็จะ save ตัวเองนะคะบ่อยากไปวุ่นวายในหม้องที่ว่า อ่าเป็นหม้องแพร่เชื้อหลายจังซี้นะคะก็จะอยู่หม้องเฮ็ดงานเพราะว่า คือเราก็ต้องอ่า save ตัวเองด้วยนะคะแต่กลับไปซื้ออาหารการกินมันก็เยอะมากเพียงพอแล้วเปรี้ยวคิดส่ำนี้นะคะก็เลยหยุดการเข้ายิมนะคะแต่บัดนี้สุขภาพเราก็ต้องฟื้นฟูด้วยค่ะพี่น้องค่ะสุขภาพมันก็แย่ไปตามกาลเวลาเนาะค่ะเนาะสี่สิบเอ็ดปีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็ต้องดูแลเจ้าของแล้วในอาชีพเปรี้ยวอยู่เนาะค่ะ เปรี้ยวต้องนวดแล้วก็ต้องใช้พลังแรงงานไหนจะต้องรับฟังปัญหา ลูกค้าแต่ละคนที่มาแม่นบ่คะเฮาก็ ฟังเรื่องราวของคนมื้อนึงก็ห้าคนหกคนเนาะค่ะมันก็เก็บอยู่ในหัวสมอง พอไปออกกำลังกายมันก็จะโล่ง สบายได้ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อากาศกำลังเริ่มดีค่ะพี่น้อง ดอกไม้กำลังเริ่มเบ่งบาน snödroppe ก็กำลังสวยงามออกมาค่ะ สนามหญ้าเปรี้ยวก็กำลังจะเริ่มมาเขียวค่ะพี่น้องถ้าอากาศเริ่มดีแน่ก็จะพาออกนอกสวนเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะวันนี้เปียวก็จะมาพูดต่อเกี่ยวกับ วิดีโอก่อนเนาะค่ะที่เปียวเฮ็ดเกี่ยวกับ ออกเดทกับหนุ่มหน่วยดับเพลิงคนสวีเดนเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะการที่เฮามาอยู่ในต่างประเทศเนาะค่ะเฮาก็ต้องมาเรียนรู้บ่ว่าจะเป็นผู้คน อุปสรรคนิสัยใจคอแล้วก็อาชีพของเขาแล้วก็เพื่อนรอบๆตัวของเขา ว่าเขาเป็นคนบุคลิกจั่งใดเขาอยู่กับเฮาเขาเป็นคนจั่งใด อ่าประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่เสรีในการเลือกคบคนนะคะแล้วก็เป็นอ่าประเทศที่ให้ สิทธิเท่าเทียมกันคล้ายๆกับว่าเฮาคบไผเฮาเปิดใจคบแล้วไปกันบ่ได้เฮาก็จะคุยกันตรงๆก็จะคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันว่าเฮาจะคบกันเนี่ยเฮาจะคบกันแบบใดนะคะเหมือนเปรียวกับเพิ่นเฮาจะคบกันแบบบ่ผูกมัดคล้ายๆกับว่า อ่าถ้าในช่วงนั้นถ้าคุณเจอผู้ใดที่ดีกว่าคุณสามารถคบได้คือเฮาจะคบกันในฐานะเพื่อนนะคะพี่น้อง เรียนรู้กันไปแล้วก็เปิดใจคบกันในฐานะเพื่อนจังซี้นะคะคืออยู่นี่เป็นมันจะเป็นอหย่างที่อิสระเสรีตรงนี้เนาะค่ะเพิ่นเองก็ยังอายุน้อยก็เป็นน้องเปรี้ยวปีสองปีนะคะในตอนนั้นเปรี้ยวก็อายุยี่สิบเก้าย่างสามสิบแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะเป็นคนที่ว่า ชอบออกกำลังกายค่ะ หลังเลิกงานคืออาชีพของเพิ่นเพิ่นเป็นหน่วยดับเพลิงเนาะค่ะ เพิ่นต้องช่วยเหลือคนแล้วก็อ่าบ่ว่าจะมีเหตุอิหยังเกิดขึ้น แจ้งเหตุร้ายข่าวสารหยังเพิ่นก็ต้องรีบไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเพิ่นจังซี่นะคะ เพิ่นก็จะมีอ่าเครื่องอ่าเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดสัญญาณอิหยังมันจะลิงก์มาหาเพิ่นเพิ่นก็ต้องรีบไปทันทีจังซี่นะคะ เอ่อในในขณะที่เฮากินข้าวกันจังซี่นะคะกำลังนั่งกินข้าวกันดีๆเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดสัญญาณหยังฮ้องจึ๊ดเพิ่นเป็นหัวหน้าเนาะค่ะ เพิ่นก็ต้องรีบแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็นั่งรับโทรศัพท์ ถ้าเกิดหยังฉุกเฉินเพิ่นต้องรีบไปทันทีนะคะ แล้วเปียว มาคิดวิเคราะห์นะคะว่าเฮ้ยชีวิตของเปียวจะต้องอยู่แบบนี้เหรอ แล้วก็จะต้องอยู่กับคนที่ทำอาชีพแบบนี้เปียวจะรับได้บ่ ถามว่าเพิ่นเป็นคนดีบ่เพิ่นเป็นคนดีนะคะ เพิ่นเป็นคนที่สุภาพสุขุม แต่อาชีพของเพิ่น คือเพิ่นจะต้อง standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่าถ้าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายเพิ่นก็ต้องไป เปียวจะรับตรงนี้ได้บ่ ผู้หญิงที่ถ้าใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายทำงานอาชีพแบบนี้ จะต้องเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งจิตใจต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องเป็นคนที่เปิดกว้างนะคะ ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะบ่ว่าถ้าเกิดอิหยังขึ้นเฮาก็ต้องเข้มแข็งสินะคะ เปียวก็มาใส่ความคิดวิเคราะห์ ผู้ชายคนนี้ เป็นผู้ชายที่เข้ากับคนง่าย เปียวพาไปไสกินอยู่ง่าย เข้าได้หมดทุกคน แล้วก็เป็นคนที่โอบอ้อมอารีนะคะ แต่ สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดให้เยอะคือเขาบ่สามารถอยู่กับเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ามีเหตุเกิดอิหยังเขาก็ต้องไปนะคะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็อยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโต เขากำลังอ่า ยังทันได้พร้อมที่จะมีครอบครัวนะพูดตรงๆ คือผู้ชายอายุช่วง สามสิบนี่ยังเด็กสำหรับเปียวนะคะ แล้วก็ ว่าเขาจะเติบโต แล้วขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆด้วยนะคะ ที่จะพร้อมที่จะมีครอบครัวบ่หรือว่าเขาไลฟ์สไตล์เขาชอบแบบใด เขายังต้องการ อ่าท่องเที่ยวทั่วโลกเขาบอกเปียวนะคะ แล้วเขาก็ยัง อ่ายังอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเหมือนกับแบบว่าเขาอยากเรียนไปอีกในระดับหนึ่งจังซี่นะคะ คือเขาบ่อยากหยุดอยู่กับที่นะคะ เขาอยากหาวิชาความรู้เพิ่มขึ้นไปอีก มันก็คือเป็นสิทธิ์ของเขาแม่นบ่คะ แล้วก็มีจุดพลิกผันในชีวิตเกิดขึ้นคือ เขาอยากเรียนต่อ ในสายอาชีพของเขาแล้วเขาอาจจะ เขายังหาตัวตนเขาบ่พ้อนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะย้ายย้ายสถานที่ทำงานใหม่ เขาจะบ่ได้อยู่นี่แล้ว อ่าแล้วเขาอาจจะ ต้อง เจอกันน้อยลงแล้วก็ คือเขายังทันตัดสินใจได้ว่าเขาจะเฮ็ดจั่งใดนะคะ มันเป็นช่วงที่เขาเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เขากำลังตัดสินใจในการเรียนแล้วก็กำลังจะตามหาอนาคตของเขาแล้วเปรี้ยวกับเขามาพอดีนะคะ มันก็เลยเป็นอีหยังที่ทำให้เรามาหยุดคิดกัน แล้วก็ตัดสินใจคุยกัน แล้วเปรี้ยวเองในขณะนั้น เปรี้ยวก็บ่อยากฉุดรั้งเขา แล้วเขาก็บ่อยากฉุดรั้งเราเขาก็อยากให้อิสระกับเราแล้วในขณะเดียวกันถามว่าฮักเขาบ่ฮักนะคะ เขาเองเขาก็ฮัก แต่ว่าเรายังต้อง เดินต่อนะคะ ชีวิตของคนเรามันมีเส้นทางหลากหลายเราต้องเลือก แต่ในขณะที่เราเลือกเราก็ต้องเลือกอิหยังให้มันพอดีกับตัวเรา เราก็เลยตัดสินใจว่า ขอพักเบรกแล้วก็ อ่าอยู่ในลดสถานะเป็นแค่เพื่อนกันแล้วก็รอในขณะขณะหนึ่งเดือนว่าอิหยังจะเกิดขึ้น แล้วเราจะให้อิสระแก่กันนะคะ ในขณะเดียวกันเนาะค่ะเพื่อนเปรี้ยวคนนี้เนาะค่ะก็รู้ข่าวว่าเปรี้ยว คบผู้ชายคนนี้แต่ ในขณะเดียวกันเพิ่นเองเพิ่นก็อยากเข้ามา ในชีวิตของเปรี้ยวเพิ่นเป็นหนุ่มไอทีนะคะ แต่ผู้ชายคนนี้นะคะบ่แม่นคนประเทศสวีเดนเนาะค่ะเป็นผู้ชายต่างดาวแล้วก็เป็นผู้ชายที่ บ่ได้อยู่ในสายตานะคะคือคนอยู่นอกสายตานะคะพี่น้อง เปรี้ยวเองก็บ่ได้สนใจเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็น คนอยู่นอกสายตาแล้วเพิ่นก็เป็นคนที่ บ่ได้ตรงสเปคเปรี้ยวขนาดนั้นนะคะคือว่า เปรี้ยวชอบคนประเทศนี้ตอนตอนนั้นเนาะค่ะเปรี้ยวชอบคนประเทศนี้เปรี้ยวอยากให้ผู้ชายประเทศนี้มาดูแลเปรี้ยวเนื่องจากว่า งานที่เปรี้ยวเฮ็ดนะคะมันเจออีหยังมากมายแล้วเปรี้ยวอยากให้ผู้ชายสักคนหนึ่งมา support มายืนอยู่ข้างเปรี้ยวนะคะ คนเอเชียนะคะ แบบเปรี้ยวนะคะก็อยากให้ผู้ชายที่เป็นคนประเทศนี้มา support เฮามายืนเคียงคู่ข้างเฮาในวันที่เฮาอ่อนแอในวันที่ว่าเฮาท้อนะคะ แต่ พี่น้องคะโชคชะตาชีวิตของคนเฮาบ่ได้ลิขิตเองนะคะบางสิ่งบางอย่าง สวรรค์จากฟากฟ้ากะ อันลิขิตคน คนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเฮานะคะพี่น้อง แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีผู้ชายคนประเทศสวีเดนเข้ามาอีกคนหนึ่งนะคะพี่น้อง ก็มานะมาขายขนมจีบให้กันนะคะนะ ก็มาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่าเปรี้ยวจะรับเลือกผู้ชาย อาชีพใดแล้วก็มาติดตามตอนต่อไปนะคะว่า ผู้ใดที่มาขายขนมจีบแล้วผู้ใดที่เปรี้ยวจะเลือกเนาะค่ะเนาะขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งที่มานั่งฟังเรื่องราวของเปรี้ยวจนจบดูแลสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started.